ไป ทำไมไม่ไป
ไปแล้ว
แคนาเดียน อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย
สวัสดีครับ ทำไมคุณโอคามิดูหน้าอร่อยจังเลย
มีสิทธิ์คุณมิวดูเกเรจังฮะ ใจเกเรแหละฮะ
ไม่
เอ้ย
รูปตัวมิวนะครับ
สวัสดีครับคุณยูเมะ
รูปตัวมิวอ่ะ รูปตัวมิวสิ
ไม่นะ คุณยูเมะคุณมิวกำลังใจเกเรฮะ
เกเรไม่ได้เหรอ
กลัวจังเลยอ่ะมิวอยากจะอยู่ในอ้อมกอดของคุณโอคามิยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะได้ปะ
ได้ฮะผมมีเจ้าของแล้ว
อยากจะ อยากจะ เออมี
กันด้วย
ทำไม
ยูเมะกดแท็บไม่ติดอ่ะ
กดแท็บอ๋อกดแท็บ
ซูเปอร์ไอดอล
มันต้องเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่นะคนเยอะเกินไปเอ้ยมันมีมันมีฮีราบนะครับระวังนะ
เอ้ย
มีพิราบไหมคะ
มีมีผมใส่ไว้ระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอเค
หันไว้ก่อนฮะเผื่อ
มีหลักฐานอะไรไหมฮะ
มันยังไม่มีใครตายเลยฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เผื่อมีฮีราเผื่อมีฮีราครับ
ฮะ
กลัวกลัวกลัวมี
ทำไมเหรอ
พิราบแพร่เชื้อ
ใช่ใช่มันจะมี
พิราบเลยนะจะอยู่จะอยู่เกาะกัน
มันจะแพร่เชื้อ ถ้าแพร่เชื้อครบเราจะแพ้ทันที รู้แต่ว่าคุณมิวเขาใจเกเรใส่ผม
ทำไมอ่ะคุณโอคามิไม่ได้หรอ
อ่ะ
อยากจะรูปตัว
จะลงข้ามใช่ไหม
ไม่เป็นไรผมมากดเฉยๆกดไปคลิป
ข้ามข้าม
โอเคฮะ
ข้ามข้ามอยู่ไหมข้าม
แล้วมีคนบ่นผมด้วยนะ
โย่แต่เฮล
อ่ะเพื่อ
หมดผม
อยากรู้คนกลางคืออะไรต้องไปหา คุณมีคุณมิวเอ้ย
โอคามิ
ผมจะบอก
ครับ
ผมบอกคุณคุณไอ้นั่นไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่แคนาเดียน
หรอผมอันตรายจังเลยอ่ะ อ่าทำไมไม่มีคนอันนี้เลยเนี่ย
ไฟไหมไฟไหม
ใกล้กันครับใกล้กันใกล้กัน
อย่าใกล้กันเออจริงด้วยอย่าใกล้
ผมมีคนพยานคนเดียวแล้วผมตายไปแล้วก็ ช่วยเหลือผมด้วย
ได้เลยครับคุณโอคามิเดี๋ยวมิวจะเดี๋ยวรูปตัวคุณโอคามิ
โย โย
อะไรกันฮะ
โยชิว
มิวมิวอยากจะมิวอยากจะรู้ตัวคุณโอคามิใจจะขาดคุณโอคามิครับ
โยชิว
สวัสดีฮะ
อยากมาเจอกับมิวครับ
ตาแป๋วมาก <laughs> ตาแป๋ว
ตาแป๋วแหวว
น่ารัก เสียตังค์สินะฮะ <laughs> อยากได้ต้องเสียตังค์
ของมันต้องมีค่ะของมันต้องมี
ไป
อะไร
คนใจเกเร
ใจเกเร
เดี๋ยว
คุณโนโตะอยากจะอยากจะโดนมิว
ทำอะไรกันทำอะไรกันนะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยอย่าอยู่ไกล
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ quest มันน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าไม่มีใครทำ quest กันเลยเหรอ ยูเมะ
มันโนคามิไว้ใจได้ปะ
ได้ผมเป็น role ที่ผมมีประโยชน์แค่ตอนตายผมบอกเลย ยูเมะมานี่ก่อนยูเมะมานี่ก่อน ยูเมะคุณยูเมะ ยูเมะมานี่ก่อนแป๊บนึง ยูเมะไปไหนมานี่ก่อนผมจะบอก role ผม ยูเมะ คุณยูเมะ คุณยูเมะ คุณยูเมะไปไหน ไฟไฟไหม้อีกแล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้
แวะมาแชร์ไปละอ๋อสวัสดีครับคุณน้ำตาลสวัสดีนะครับ ชวนทุกคนทุกคนมาเล่นได้นะผมอยากให้คนเยอะกว่านี้ตอนนี้คนมันน้อยมาก
ไปเออ ปุ๊บปุ๊บ
ปูมอยู่ไหน
โอมอยู่ไหน
เอ๊ะ มีคุณน้ำตาลแวะมาทักทายฮะ
ปุ้มปุ้ม
ในไลฟ์
ปุ้มปุ้ม
เออคุณคุณยูไม่เป็นจ้า โอเคกดกดกด ผมไม่เจอ
อ้าว
เจอสักที
คุณบิว
กินต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ
เย้ย
กินต่อหน้าต่อตาเลย
จะส่งตรงไหนล่ะฮะไอ้ไม่ได้จากกระดิ่งนี่
เป็นนะ เมื่อกี้กะว่าจะไม่ลงไปเลยนะ
ไม่นะคุณมิว
สังหรณ์
คุณ คุณมิวกำลังกินข้าวเลย
คุณไม่กำลังกินไก่เพลินๆเอ้ยกินอาหาร
อร่อย
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำตอนแรก
อร่อย
คุณมิวได้กินข้าวอย่างสบายใจแล้วฮะ เอ๊ะผมผมตั้ง ฆาตกรกี่คนผมไม่ได้ดูเลย
หาปุ่มไม่เจอ
หัวใจแล้ว
โอ้ โดนจับได้
ตะโกนลั่นบ้านอ่ะ โมตะโกนลั่นบ้านเลยอ่ะ
หาปุ่ม
อะไรครับเนี่ย
ไปเทค
ผมงง
ไปเทค
ไอ้ no
ทำไมทำไมโหวตอ่ะ
มีคนไม่โหวต
ไม่รู้ว่าเขาจะโหวตใคร
โหวตคุณเมย์เต้
อ้าว มีคนโหวตผม
นี่ไม่ใช่นะ
เต้
เปล่านะ
แต่ละเผือไม่แล้วแพ้
ก็เป็นไร อ๋อจุดเทียนโคตรง่าย ไว้ดะไฟไหม้อีกแล้ว
โอเคสอง สเต็ปจูด
เอา เอา
อาจจะวันแฮป
ข้าเอ้ย คุณโมคุณโมตา
เขาโดนปิดปาก
คุณโมโดน
เขาโดนปิดปาก
ไปแล้วอ่ะ
น่าจะโดนฆ่า อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้ที่
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไอ้
เขาโดนปิดปากไปแล้ว
อยู่นอกบ้านยังจำแมปไม่ได้
ใช่ผมเดินหาคุณยูเมะไม่เจอ คุณวิ่งหนีผมทำไม ศพศพอยู่ตรงไอ้ทางทางเดินที่มันมีตู้อะฮะ
อยู่ด้วยกันอยู่ห้องสมุด
ไม่ได้อยู่กับใครเลยฮะ
ยูเมวิ่งออกมานอกบ้านเมื่อกี้ผ่านทางที่มันมีแล้วก็วิ่งออกมาไม่รู้ทางไหน น่าจะหน้าบ้าน
เรโอน่านะฮะ
โอ้ no
Oh no a table
อยู่ตรงนายยูเมะ
ที่มันเป็นโคมไฟอ่ะ
อ๋อระวังโคมไฟหล่นนะฮะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงตรงที่ผม
ที่เป็นพรมหน้าบ้านนะฮะ
ยูเมะข้ามไปก่อนนะยูเมะทัน
อ้าว
Oh
ก็
เท่ากับอะไร
แล้วกระจายกันหมดเลย
Oh no เราตายแน่
โอเค
ยำยำ ยำยำถ้าคุณยูเมะจริงๆเหรอ โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ
คุณโอกามิไปไหน คุณโอกามิจะไม่ฆ่าอีกใช่ไหมหรือคุณโอกามิ
ไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็น
อะไร
มันเป็น
ไม่ได้เป็นอ่ะ
ที่ไม่มีประโยชน์ไว้ใจได้
โอเค
เฮ้ย
เฮ้
โอเคผมรู้แล้ว
ผมว่าผมผมรู้แล้วว่าใคร แปลว่าคุณโมโมน่าจะเห็นผิดแน่เลย
เมื่อกี้อยู่กับใครมั่งนะอยู่กับคุณโอกามิแล้วก็ใครนะ
สีดำครับคุณเรน่ามีอะไรจะแก้ตัวไหม
มาอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่อยู่ด้วยกันหมดเลยสามคนครับ
สตาร์ทันชิน
อืม
ซาเลนเว
เพราะเพราะว่ามาปิดไฟกัน เฮ้ย
เฮ้ย เย้
อ๋อคุณเลน่าเป็นมือสังหาร
โอนจบแล้วมิว
อย่างนี้คือ
โดโด้
ชนะเราชนะ เมื่อกี้คุณเลน่ายิงตัวเองตายเหรอครับ
ยิงตัวเองตาย
เออเน
ยิงตัวเองตาย
โดนวนโอบไม่ดียิงตัวเองแม่งเลย เฮ้ย <laughs> จะเป็นกับคุณมิวอีกแล้ว
ตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย
เอ๊ะสีแดง
นี่ เมื่อกี้ใครมุดท่อ
มีคนมุดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะมีศพคุณ
เมื่อกี้
มีคนศพมีศพ มีคนมุดท่อใช่ไหม
รอ
ที่ไหนฮะ
ปั๊มตาเสร็จก่อนไม่ได้หรอ
อ้าว
หลายอันแล้ว
โอ้ my
ผมอยู่กับสีแดงและสีแดงมองเห็นมีคนมุดท่อมาใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็เจอศพเลย ฮัลโหล
ใครอ่ะ
สีแดง
ใครเป็น
เอ๊ะ
ผมอยู่ในธนาคารฮะ
อยู่ตรงไอ้ตรง
ผมอยู่ร้านตัดผมครับ
อยู่ตรงแถวท่าเรือมันจะมีท่ออยู่
ผมอยู่ในห้องเออเก็บตังค์โดนขัง
คือสีแดงฮัลโหล ฮัลโหลครับ เจอด้วยกันทำไมไม่พูด
พิมพ์หรือเปล่านะ
เอ๊ะ
โดนแบบว่าไซเลนหรือเปล่าคะโดนปิด
อ๋อโดนใบ้เหรอ
โดนใบหรือเปล่า
อาจจะใช่นะ
ไม่นะอ่ะแล้วไปเจอใครก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะผมเพิ่งเดินมาเจอเมื่อกี้
ผมเจอสีอะไรไม่รู้มี
โดไซเรนนี่มันพิมพ์ไม่ได้พูดไม่ได้ใช่ไหมฮะ
น่าจะ
ใช่
ผม skip ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปเดี๋ยวรอไปเจอคุยอีกรอบนึงกันนะ
ยังไม่ข้ามไม่ค่ะคุณ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกดข้ามไป อ้าวโดนโหวตสองคนเลย ไม่นะ สีแดงฮัลโหล ไปไหนแล้วพยาน ฮัลโหล เนียนปะเนียนปะ ฮัลโหล สีแดงเมื่อกี้ทำไมไม่พูด
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินหรือเปล่า
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยิน
โดนหมอกอีกแล้ว
ถ้ามีคนโหวตผม
เป็นหมอกกลมๆ
ถ้ามีคนโหวตผมคนนั้นเป็นนะคนถ้ามีคนโหวตผมคนนั้นเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดไม่ได้เหรอทำไม ไม่ไม่ตอบไม่ได้
ไม่ได้ฮะโดนไซเรน
ขาวเกิน
โดนใบ
ระวัง
เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน
ไปกินนะ
เราโดนโดมหมอกอ่ะ เห็นไหม
อืม
คนเยอะจัง
สีขาว
เร็วนะแถวนี้หมอกเยอะมาก
เขาเข้าห้องไหมผมเข้าหาเข้าไปห้องมันจะไม่อันนั่นนะ หมอกมันวิธีแก้
ยังไม่ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยยังไม่ต้องไปทำ quest ก่อน
เอ๊ะทำไมมันเป็นหมอกหมอกคุมเราอ่ะเดี๋ยวนะ
มันเป็น มันเป็นนั่นหรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ฆาตกรมันกดได้อะ
อะไรนะ ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไม่นะ สีแดงหายไปฮัลโหล อ๋ออยู่นี่อ่ะคุณเลยนะ สีแดงหาย
ออกเกมฮะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
quest เสร็จแล้วอ่ะ
เอ๊ะ quest มันน้อยไปหรือเปล่าหรือว่า
ว่างมาก
quest เสร็จเร็วมาก
ทำไว
ไม่เห็น quest มันเสร็จเร็ว ผมหาพยานผมเมื่อกี้มีคนโดดท่อนี่ไงอยู่นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำ quest เช็ดเรืออยู่ฮะมันเป็นสีขาวๆอ่ะเราโดนหมอกคลุมเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็ดนะเอ น่าจะเป็นสีขาวนะแต่ว่ามันมีสีขาว ทำไมมาอยู่สองคนคู่เลยอ่ะ
เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้
มัน
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยโอ้โห
โดน
โอ้
เขาไป มีคนแอบนัวกันที่ร้านตัดผมครับ
อุ้ย ตายกันเยอะจัง
เฮียเป็นตอน ที่เราเห็นมันวิ่งไปมุดท่อไม่ไม่ลีโอน่าก็คีล่า
เป็นโลพิเศษ
โอ้ my god
ผม เดินเข้าไป
เดินเข้าไป
เชื่อคุณสุดใจสีแดงคุณไม่ได้เป็น
อ๋อ สีแดงไม่น่าไม่น่าได้เป็นนะเพราะว่า
ทะเลาะกับตาอย่างเดียว
ตอนที่เดินตอนที่เดินไปร้านตัดผมอ่ะ มันมีศพข้างในแต่ผมกดไม่ทันเพราะสีแดงอยู่ข้างล่างไม่น่าจะไปทันนะนอกจากจะมุดท่อไป แล้วคุณเลน่านะฮะ
แล้วต้องเป็นใครอ่ะ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมเดินไปคู่กับ คุณ นั่นนะ
หรือว่าหรือว่ามี sheriff หรือเปล่า มี sheriff ไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ มันมันบอก role ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเผื่อมี ตุกบ้างเกิดขึ้น
อืม
คุณน่ะคุณเลโอน่าไม่พูดเลยคุณเลโอน่าโดน silence เลย
ไม่แน่จะโดน silence ก็ได้
หรือคีล่านะ
โดนแน่เลย
ผมไม่ผิดนะ
อ้าวเลยไม่ได้กดโหวตเลย
เวลาโหวตเวลาโหวตเร็วไปฮะ
อืมใช่
คีล่าแน่เลย คีล่าแน่แน่
งั้นต้องเป็นใครนี้
ไม่ใช่ผม ไม่ก็มันไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปด้วยกันใช่ไหมเราเข้าไปแล้วก็เจอศพ ใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่ผมกดไม่ทันนะ
ใช่ใช่ คือไม่รู้ว่ามันยิงกันเองหรือว่าหรือว่าหรือว่าเป็ดมันฆ่า เพราะว่ามีพอพอมีพอมี sheriff แล้วไอ้นั่นไงแบบว่าฆ่ากัน
ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้มิวยิง
โดน silence ค่ะ
ยิงเหรอ
silence
ใช่ครับแต่แต่มิวบอก role
นะคุณเลโอน่าโดน silence จริงด้วย
มันจะโดน
โดน silence มีเพราะว่าอันนี้มีเป็ด silence ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เมื่อกี้ใครพยายาม blame เลโอน่าโดดท่อนะคะ คนคนนั้นเขาเป็นเป็ดหรือเปล่าเพราะว่าเขาพยายาม blame
เฮ้ย
อ้าว
คีล่าแน่
แน่จะติชินดา
คีล่าแน่แน่
ไม่ใช่ผม
คีล่าแน่แน่ชัวร์ ใช่แหละเพราะว่า
ไม่ใช่ผมทุก
เพราะตามเมื่อกี้เลียวน่าโดน silence อ่ะเพราะว่าเขาเห็นคุณใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วแล้วตานี้คุณก็ฆ่าปิดปากเลียวน่าแน่ๆ
แต่เมื่อกี้อยู่กันอยู่กันครบเลยนะ
ไม่
เพราะว่า ตั้งแต่คอแรกอ่ะเราเห็น
ใช่ใช่ แล้วก็เหมือนเหมือนอยู่ติดตัวกันแล้วก็ตัวแตก คุณมิวฮะ
คือมีคนฆ่าต่อหน้าครับ แล้วผมกดหัวทาง
ใครอ่ะ
อ๋อนั่นก็คือ
ใครครับ
ฮัลโหล
ใครอ่ะ
ทำไมคุยกันอยู่สามคนทุกคนโดนใบ้เหรอฮะไม่นะ ยูเมะ
เสียงเองหรือเปล่า
คุณมิว
ฮะ
เอ้ยยูเมะอ๋อนึกว่าโดนใบ
ใคร
ไม่เออคือ
มิว
มิวไม่น่าจะเป็นนะคิดว่า
โหวตเถอะ
ผมกดแล้วผมกดแล้ว
ใครเนี่ย
คุณมิวโดนใบหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม
เอ๊ะ เอาไม่นะ
ไม่จริง
ทำไมก็
ไม่ไม่
คุณมิวน่าจะโดนเลย
เฮ้ย
มันจะเล่นไม่ได้
อ้าว
นั่นไง
อ๋อ
โอคามิกับคุณมิว
โอ้
ไอ้กัน
ขอบคุณมากเลย
โอ้ my god
คุณมิวตกใจคลิปอะอะไรอะ
คือโดนใบอยู่อ่ะจาก
อ๋อผมไปใบ้คุณมิวเหรอ
โอ้
ใช่ครับ
ไม่นะ <laughs> ใบพวกเดียวกันเฉย
ผมก็บอกไปแล้วว่าผมเป็นแคนาเดียนอะ
โอ้ย
เตรียมยิงหัวแต่ว่าไม่มีใครเปิดโลมอะไรไง แล้วตอนสุดท้ายมิวกำลังจะล่อลวงให้แบบทุกคนแบบเปิดโลมาอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อแต่เราใช้ skill ใช่ไหม
ใช่ฮะ รอจะยิงกลางกระบาลใครสักคน
ยูเมะอ่ะคือตอนแรกกำลังคิดว่าคุณมิวเป็นหรือเปล่าก็คือแบบตอนแรกก็จะแบบกะยิงแล้ว
อ๋อคุณคุณคุณยูเมะเป็นเป็น sheriff
เป็นนายอำเภอ
เออตาที่แล้วไม่ได้เล่นนะครับเป็นด้วยกันสองคนตานี้ได้เล่นแล้วฮะ แล้วไปปิดปากไปปิดปากพวกเดียวกันเฉยเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เอ๊ะจริงเหรอ
โอ้ผมไม่เชื่อใจคุณแล้วผมไม่เชื่อใจคุณแล้วตั้งแต่ตาตอนนั้นแล้ว
ไม่ไม่
เข้ามากระซิบข้างหูเข้ามากระ
ไม่มี
คือผมไปฆ่าเสร็จแล้วก็ก็ใบทุกคนที่ที่ที่อยู่ใกล้ๆผม
ตายเลย
กูเลยนะก็โดนผมใบไม่มีใครแล้วใช่ไหมครับ
ก็โดนก็โดน